อยากให้ทุกคนสบายใจแหละครับจริงๆการออกมาแต่ละครั้งอะคือเราทำใจไว้แล้วแหละว่ามันต้องมีเสียงที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเราหรือว่าเสียงคนที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเราโฟกัสในจุดที่เรา คิดว่ามันเป็น fact ความจริงคือใครจะ take ไปยังไงเราขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่เราต้องโฟกัสที่สุดคือผลงานแหละครับก็เข้าใจก็คือเราก็คือถือว่าเป็น คือคนคุมอะเนาะมันก็ไม่มีใคร ที่จะสามารถอธิบายได้ดีเท่าเราครับก็เลยตัดสินใจอธิบายไปคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังแค่ว่าคนที่เขาตั้งใจอ่านตั้งใจที่จะวิเคราะห์จริงๆอะจะเข้าใจว่า process งานแต่ละครั้งอะมันไม่ได้ง่ายมันใช้เวลาจริงๆมันแบบ คือบางทีเนี่ยเราคิดพูดเนี่ยมันอาจจะแบบง่ายมากเลยอะแต่พอมันทำจริงๆอะอย่างที่ทุกคนเห็นซีรีส์อะ บางวันถ่ายได้แค่ซีน2ซีนแต่ซีนนั้นมันแค่แบบ2-3นาทีอย่างเงี้ยครับ มันการทำงานมันเลยแบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วเราก็ อย่างเราเป็นค่ายเนาะเราก็แบบมีนักแสดงแบบหลายท่านด้วยเราทำซีรีส์หลายเรื่องดังนั้นเนี่ยการ manage อะมันไม่ได้ง่ายจริงๆเราก็ต้องแบบ อธิบายให้ทุกคนได้ฟังว่ามันเกิดอะไรบ้างหลังบ้านบางอย่างเราแบบอาจจะไม่ได้แบบสามารถบอกได้แบบทุกเวลาทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าโพสต์ล่าสุดที่บอกไปก็คือก็พยายามอธิบายเท่าที่อธิบายได้ให้ทุกคนเข้าใจว่ากระบวนการทำงานจริงๆเป็นยังไงโอเคคือตอนเนี้ยถ้าเอาแบบ ตรงๆเลยอะมันเป็นงานที่แบบ เขาเรียกว่าเราไม่นึกถึงกำไรดีกว่าเรานึกถึงว่าเราทำไปแล้วเนี่ย มันให้อะไรกับคนดูแบบว่าคนดูได้อะไรกับตรงนี้บ้างตัวเราเองเราภูมิใจในผลงานยังไงคือเราก็เลยกลับมาโฟกัสตรงนี้เพราะจริงๆการที่ลงทุนซีรีส์เรื่องนึงเนี่ยไประดับ9หลักเนี่ยเอาถ้าพูดตรงๆมันยากมากเลยที่จะคืนทุนนะครับแต่ว่าเราตอนนี้เรามองผ่านเรื่องตรงนั้นแล้วเรามองเป็นในเรื่องของแบบสิ่งที่จะออกไปมากกว่าว่ามันแบบคุ้มยังไงในส่วนของผู้ชมหรือในส่วนของแบบตัวค่ายเองที่ทำอย่างเงี้ยครับ นานพอสมควรเลยครับแล้วก็ คือเราอยากเนรมิต แบบว่าให้มันเป็นแบบเอมารีจริงๆครับผมจริงๆตอนแรกก็อยากจัด outdoor แต่ว่ากลัวไปเองว่าแบบเฮ้ยมันถ้าฝนตกทำยังไงแดดร้อนอบอ้าวทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็นว่าแฟนๆเหมือนอยากจะแต่งชุดสวยๆมาก็เลยแบบ indoor ดีกว่าในร่มดีกว่า
คือตั้งใจที่อยากจะให้มันแบบอลังการให้สมกับเป็นฟ่อร์มยักษ์
ใช ใช่ครับเพราะว่าแบบซีรีส์เราเล่นใหญ่ขนาดนี้แล้วอะเนาะงานเปิดตัวก็ต้องใหญ่ตามซีรีส์นิดหนึ่ง
แต่ว่ามันเล็กไปแล้วนะที่เราเคยมันเล็กไปนะ
เล็กหมายถึงว่ามันแน่นใช่ไหมครับ <chuckles>
มันต้องใหญ่
ครับ
ซึ่ง ถามว่าแบบแค่ วันที่เปิดตัวก็คือทุ่มทุนไปเยอะมาก
ทุ่มทุนเยอะมากจริง เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะมันก็แบบเป็น backdrop แบบงานแบบ ละเอียดมากทั้งทุกแบบว่ามุมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แฟนๆแบบเหมือนกับว่ามาแล้วก็สามารถแบบถ่ายรูปสวยๆกลับไปบ้านได้เขาแต่งตัวกันมาขนาดนี้
ความตั้งใจของซีรีส์เรื่องนี้
โอ้ก็ตั้งใจ มากๆเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่าเราใช้เวลาในการทำอะนานมากจริงๆในการเตรียมงานในการที่จะหาแบบ เขาเรียกว่าไงอะแบบว่าคนทีมงานที่แบบเป็นมืออาชีพมีผลงานมาแบบการันตีอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับว่าคิวต่างๆมันค่อนข้างยากมากเลยในการที่เราจะประกอบกันไหนจะนักแสดงที่ทุกคนเห็นนะครับก็ ถือว่าเป็น ฟอร์มยักษ์ ที่สุดเท่าที่เคยทำเลย
พูดถึงทุนนะพี่อ๊อฟค่ะ
ครับ
เมื่อกี้พี่แบบบอกว่าจะแตะ9หลัก
ก็คือเรื่องจริง กับซีรีส์หนึ่งเรื่อง <chuckles> ที่จะขนาดนี้คือจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปไกลขนาดเนี้ยนะครับเพราะว่าตอนแรกก็วางไว้แหละว่าแบบมันจะประมาณหนึ่งประมาณแบบกลางๆ8หลักกลางๆประมาณ
เอ๊ะกลางๆคือเท่าไหร่อ่ะ
30-40อะไรประมาณนี้แต่ว่าทำไปทำมามันเหมือนแบบ
โอ้
เหมือนพอซีนนี้มันเต็มแล้วอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ซีนนี้มันเล็กไม่ได้มันก็ต้องไปเหมือนกันแล้วมันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบมีวันหนึ่งมีสติแล้วก็มานั่งคิดดูว่า <chuckles>
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะที่ผ่านมาไม่มีสติเหรอ
ไม่มี
โอเค
แบบว่ามีสติแล้วแบบเฮ้ยมันไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอเราทำไงเนี่ยแต่ว่า คือตอนเนี้ยก็ เขาเรียกว่าผ่านมาครึ่งทางเลยมาครึ่งทางพอสมควรแล้วอีกนิดนึงก็จะปิดกล้องแล้วครับก็ เอาเถอะไหนๆเราสุดแล้วก็ให้มันไปให้มันหมดแล้วกัน
วันที่มีสติแล้วมานั่งทบทวน
ครับ
งงไหมคะว่าเฮ้ยแบบ
ก็ช็อกครับก็ตกใจว่าแบบนี่เราทำอะไรอยู่เนี่ย <chuckles> นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเราไม่หยุดนี่มันจะไปกันใหญ่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับสุดท้ายเราก็มานั่งคิดแล้วก็รู้สึกว่าเราทำมาขนาดนี้แล้วก็ให้มันไปสุดดีกว่าครับ
เรื่องความสนุกไปกับอะไรบ้างคะเห็นว่าพี่ออฟทำมาใหม่เยอะเหมือนกันสร้าง
เยอะคือหลักๆอะ location เพราะว่า คือความเอมารีเนี่ยมันมีหลายวังมากแล้วแบบ location แต่ละที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าที่หนึ่งเนี่ยมันถ่ายได้หลายซีนบางที่เนี่ยเราเช่ามาเนี่ยแบบ6หลักเอ๊ยไม่ประมาณแบบหลายแสนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันใช้ได้แค่ไม่กี่ฉากมันต้องไปประกอบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่เราต้องถ่ายที่ต่างประเทศซึ่งจริงๆเรามีไปถ่ายเก็บมาบ้างแล้วซึ่งมันโอ้โฮ cost มันสูงมากไหนจะชุดที่แบบ เดี๋ยววันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นใน documentary ที่จะถ่าย EP 0นะครับคือชุดเราแทบไม่ซ้ำเลยในส่วนของแบบองค์ชายต่างๆองค์หญิงต่างๆคือชุดแทบไม่ซ้ำแล้วก็ตัดเย็บใหม่หมด แล้วก็แบบ งาน art อะมันแพงมากเลยครับแบบเตียงอะไรต้องเช่ามาต้องเป็นแบบของจริงทองต้องแท้อะไรอย่างเงี้ยเลยทุกอย่างมันเลยแบบ โอ้มันเลยบานครับ ครับ
เพราะมันยังเหลืออีกหลายคิวนะคะพี่อ๊อฟ
ก็มีสิทธิ์อยู่นะครับแต่ว่า <laughs> อย่างน้อย99ก็ยังดีไหม <laughs> ยังแบบรู้สึกในใจว่าเออเนาะมันก็ยังไม่ไป9 <chuckles> ครับ
แต่พอผลตอบรับมันออกมา
โอเคครับโอเคๆคือตอนเนี้ยถ้าเอาแบบตรงๆเลยอะมันเป็นงานที่แบบ เขาเรียกว่าเราไม่นึกถึงกำไรดีกว่าเรานึกถึงว่าเออเราทำไปแล้วเนี่ย มันให้อะไรกับคนดูแบบว่าคนดูได้อะไรกับตรงนี้บ้างตัวเราเองเราภูมิใจในผลงานยังไงคือเราก็เลยกลับมาโฟกัสตรงนี้เพราะจริงๆการที่ลงทุนซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยไประดับ9หลักเนี่ยเอาถ้าพูดตรงๆมันยากมากเลยที่จะคืนทุนนะครับแต่ว่าเราตอนเนี้ยเรามองผ่านเรื่องตรงนั้นแล้วเรามองไปในเรื่องของแบบ สิ่งที่จะออกไปมากกว่าว่ามันแบบคุ้มยังไงในส่วนของผู้ชมหรือในส่วนของแบบตัวค่ายเองที่ทำอย่างเงี้ยครับอืม
จะเป็นโปรเจกต์ที่ ถูกคาดหวังไว้สูงตั้งแต่เปิดตัว
ใช่ก็กดดันครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแบบมันก็ ต้องก้าวผ่านความกดดันให้ได้ครับผมก็กดดันพอสมควรเพราะว่าเราก็รู้ว่าแบบเออแฟนๆรอเยอะมากแล้วก็ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยด้วยแฟนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เนี่ยครับก็เลยก็ต้องทำอย่างสมเกียรติที่สุดไม่ว่าเนี่ยตั้งแต่วันเปิดตัว <chuckles> ครับผม
ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้พี่อ๊อฟ เราก็ต้องชี้แจงหลายรอบเหมือนกัน
อ๋อ
รายละเอียดต่าง
<chuckles> ใช่ก็เข้าใจก็คือเราก็คือถือว่าเป็น คือคนคุมอะเนาะมันก็ไม่มีใคร ที่จะสามารถอธิบายได้ดีเท่าเราครับก็เลยตัดสินใจเอออธิบายไปคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังแค่ว่าเออคนที่เขาตั้งใจอ่านตั้งใจที่จะวิเคราะห์จริงๆอะจะเข้าใจว่าเออ process งานแต่ละครั้งอะมันไม่ได้ง่ายมันใช้เวลาจริงๆมันแบบ คือบางทีเนี่ยเราคิดพูดเนี่ยมันอาจจะแบบ <tsk> ง่ายมากเลยอะแต่พอมันทำจริงๆอะอย่างที่ทุกคนเห็นซีรีส์อะ บางวันถ่ายได้แค่ซีน2ซีนแต่ซีนนั้นมันแค่แบบ2-3นาทีอย่างเงี้ยครับมันการทำงานมันเลยแบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วเราก็ อย่างเราเป็นค่ายเนาะเราก็แบบมีนักแสดงแบบหลายท่านด้วยเราทำซีรีส์หลายเรื่องดังนั้นเนี่ยการ manage อะมันไม่ได้ง่ายจริงๆเราก็ต้องแบบเอออธิบายให้ทุกคนได้ฟังว่าเออมันเกิดอะไรบ้างหลังบ้านบางอย่างเราแบบอาจจะไม่ได้แบบสามารถบอกได้แบบทุกเวลาทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าโพสต์ล่าสุดที่บอกไปก็คือก็พยายามอธิบายเท่าที่อธิบายได้ให้ทุกคนเข้าใจว่ากระบวนการทำงานจริงๆเป็นยังไงแต่ว่าเห็นบางคนเอาไปสรุปในผมเขียนยาวมากแล้วบางคนเอาไปสรุปใน ChatGPT แล้วแบบสรุปมาสั้นมากแต่รู้เรื่องทุกอย่างผมว่าปัญหาจะอยู่ที่ผมที่ผมเขียนยาวใช่ <chuckles>
แปลว่าจริงๆในส่วนของ part พี่ออฟก็อยากที่จะเคลียร์ให้
ใช่คือจริงๆอยากให้ทุกคนสบายใจแหละครับจริงๆการออกมาแต่ละครั้งอะคือเราทำใจไว้แล้วแหละว่ามันต้องมีเสียงที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเราหรือว่าเสียงคนที่ไม่ได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราโฟกัสในจุดที่เรา คิดว่ามันเป็น fact ความจริงคือใครจะ take ไปยังไงเราขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เราต้องโฟกัสที่สุดคือผลงานแหละครับอืม
ในหลาย ๆ ครั้งที่แบบเราต้องออกมาชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย รับ feedback นะคะเพราะว่า เอ้ย พอเราโอ้
รับก็รับก็ ผมก็ทั่วไปอะมันเจอมาเยอะจริงแต่ว่ามันก็รู้สึกนะครับหมายถึงว่าเวลาเราเจอคอมเมนต์อะไรที่มันแบบบั่นทอนหรือว่าคนที่ไม่เข้าใจแล้วแบบเอาไปพูดในมุมที่มันแบบ เราแบบโอ้โฮอยากจะไปตอบทุกคอมเมนต์เหลือเกินแต่มันเราก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทำให้เราแบบท้อเหมือนกันนะพูดตรงๆคือบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำงานแต่ว่าเขาไปโฟกัสอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบนอยๆรู้สึกว่าเฮ้ย ผลงานที่เราตั้งใจ <tsk> มันออกมามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานมากกว่าแต่ว่า คือทุกครั้งเนี่ยก็จะต้องดึงสติตัวเองแหละว่าแบบเฮ้ยสุดท้ายแล้วนะเราก็ต้องโฟกัสที่ผลงานแล้วก็ต้องเข้าใจในมุมมองของความหลากหลายในความคิดด้วยอืม
เราก็เลยอยากพิสูจน์ด้วย
ใช่คือผมว่าผลงานทุกเรื่องอะมันก็ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานหมดอะครับอืมคืออันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่แบบผู้ชมแล้วว่าแบบเออมันออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเราแค่รู้ว่าเออเราตั้งใจมากๆเรามี passion กับงานที่เราทำทุกงาน ครับ
มันมีความชื่นชมค่ะว่าดูมันดีเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อาขอบคุณมากครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจจะเติบโตจริงๆแหละแต่ว่าการเติบโตนั้นมันก็คงไม่ได้แบบโรยด้วยแบบกลีบกุหลาบเนาะมันก็คงต้องมีอุปสรรคความคิดเห็นต่างๆนานาจริงๆผมเองก็ พยายามที่จะแบบเขาเรียกว่าไงเสพน้อยลงบ้างเหมือนกันบางครั้งเออเพราะว่าบางทีหลายๆคนน่ะแบบคนในวงการหลายๆคนน่ะชอบมาถามว่า เฮ้ยแกทนได้ไงวะแกรับได้ไงวะแกแบบแกต้องออกมาพูดทุกเรื่องเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมแค่มองว่าเออในช่วงเนี้ยเรายังรับ feedback ได้เรายังสามารถ พูดอธิบายได้แต่ถ้าวันหนึ่งแบบเราแบบ เหนือการควบคุมมากแล้วจริงๆอะก็อาจจะเหมือนหลายๆที่ที่เราอาจจะต้องแบบเออคุมตัวเองแล้วก็ล็อกนิ้วนิดหนึ่งแล้วก็โฟกัสที่ผลงานไปเลย100%แต่ตอนเนี้ยเราแค่เห็นความไม่สบายใจของหลายคนที่อาจจะไม่เข้าใจเราแค่อยากให้ทุกคนน่ะมันจะถึงช่วงเวลาที่ดีๆแล้ว ในตอนนี้หรือในอนาคตที่ซีรีส์ดูมันดิมันจะมีมาเรื่อยๆอะอย่างน้อยอะ คนที่อ่านโพสต์อย่างน้อยคนที่ได้ฟังเราเขาจะได้สบายใจอย่างน้อยเขาจะได้แบบเอออาจจะมีความสุขมากขึ้นในการที่ทำความเข้าใจสิ่งนี้แล้วเขาไม่ต้องมาเคลือบแคลงใจอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าใน part ของการดูแลค่ายดูมันดิก็คือดูแลในแบบที่เป็นครอบครัวที่แบบ แฟน
คือจริงๆแล้วตอนเนี้ยครับคือความเป็นครอบครัวมันอยู่ในสายเลือด ของดูมันดิทุกคนนะครับแต่ว่าการทำงานน่ะคือบางทีเนี่ยพอพูดครอบครัวปุ๊บอะมันอาจจะดูแบบทำงานแบบไม่มืออาชีพแต่ว่าจริงๆสำหรับเราตอนเนี้ยเราก็พยายามทำงานอย่างมีอาชีพมากขึ้นเรามีทีมงานเยอะขึ้นเรามีกฎระเบียบอะไรต่างๆเยอะขึ้นแต่ความเป็นครอบครัวหมายถึงสำหรับผมนะมันหมายถึงว่าการรักและเกื้อกูลกันการที่เราเมตตาต่อกันการที่เราสามัคคีต่อกันอันเนี้ยคือสิ่งที่ มันยังคงอยู่ในองค์กรเรา แต่ว่าการเติบโตที่จะต้องแบบมืออาชีพมากขึ้นต้องเด็ดขาดมากขึ้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมกำลังจะต้องทำอยู่เรื่อยๆในอนาคตแล้วคิดว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นเรื่อยๆตาม step อืม
วันนี้พอ สร้างวงแบบว่าพอกำลังจะ แล้วอ่ะตอนที่พี่อ๊อฟมาเดินดู
ก็ขนลุกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแบบ ก่อนที่จะจัดงานอะก็เราก็จะได้เห็นทุกอย่างอะแหละครับว่าเออเขาก็ถามว่าเราอยากได้อะไรบ้างเออแบบอยากให้มีอะไรในตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ก็ภูมิใจนะครับเพราะรู้สึกว่างานมันสวยจริงๆแบบมันไม่จกตา <laughs> มันสวยก็เลย happy ครับก็เลย happy ว่าแบบ คิดว่าแฟนๆก็น่าจะชอบครับผม
พี่จีแซวว่าขายบัตรก็ไม่ได้กำไร
ก็เรื่องจริงนะคืออันเนี้ยต้องเรียนตามตรงคือหลายๆอย่างองค์ประกอบอะค่าเช่าค่าอะไรหลายๆอย่างอะมันสูงจริงๆแต่ว่า บัตรอะเราขายเพื่อที่อย่างน้อยอะได้อะไรมาบ้างแต่ถามว่ามันต้องประมาณแบบ3รอบอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> แต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่า โอเคมันคือครั้งแรกอะหมายถึงว่ามันคือการรวมตัวกันก็เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องกำไรอย่างที่บอกอืม
จัดงานเนี้ยไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบเฮ้ยจะได้ทุนคืนกลับมา
ใช่ๆๆ
เอาฟรี
ก็อะไรนะเอา feel ก็เอา feel อยู่แต่ว่าคงไม่ถึงขั้นกับเอาฟรี
หลายคนบอกว่าแบบว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> ก็ อนาคตอาจจะยอมเสียบ้างก็ได้ถ้าเกิดทำ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ทำให้มันดีที่สุดครับแบบอาจจะก็ไม่อยากเสียนะไม่มีใครอยากเสียหน้า
หมายถึงเสียอะไร เสียหน้า หมายถึงเสียอะไร เราก็เลยเลือกที่จะเสียเงินแทน
ใช่ ใช่แต่ถ้าวันหนึ่งเออก็อาจจะต้องแบบมีสติกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ สติ กลับมาไม่สุดเท่าไร <chuckles>
เดี๋ยวรอแบบถ่ายอะไรเสร็จสับอาจจะกลับมา
อาจจะกลับมาแต่ว่าไม่เป็นไรคือมั่นใจว่าผลงานออกมาจะทำให้เราแบบเฮ้ยคุ้มค่าอะไรอย่างงี้ครับ
แต่ว่าเหลืออีกนิดหน่อยก็ไป
ใช่อีกนิดหนึ่งก็จะปิดกล้องแล้วก็ไม่นิดมากแต่ก็ <chuckles> ก็ ประมาณ10คิวก็อาจจะปิดแล้วครับอืม
ก็รอดูวันที่
วันที่3ซึ่งวันเนี้ยวันที่26เนี่ยเป็น EP 0เป็น Documentary ทุกคนก็จะได้เห็นว่า กระบวนการทำงานของซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นยังไงบ้างทีมงานแต่ละคนมาจากไหนทำอะไรมาบ้างเขามี passion การทำงานยังไงน้องๆแต่ละคนแบบ ภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้แค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับพวกก็จะได้เห็นเบื้องหลังทุกสิ่งอย่างเลยยันกระทั่งแบบวงออร์เคสตราที่แบบต้องมาเล่นสดทุกสกอร์อะไรเงี้ยส่วนซีรีส์จริงๆนะครับก็ฉายวันที่3พฤษภาคมนี้นะครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ